สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง
ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะบอกว่าในสถานการณ์ที่สโมสรยังไม่สามารถปิดดีลกับกองหน้าเป้าหมายหลักได้ไม่ว่าจะเป็นโอลีวัสกินวิกเตอร์โอเซมเฮมหรือแม้กระทั่งเบนจามินเจสโก้สโมสรแมนยูเนี่ยจึงหันพิจารณาทางเลือกอื่นที่ต้นทุนต่ำและความเสี่ยงน้อยอย่างเช่นนักเตะฟรีเอเย่นซึ่งในกรณีนี้นะครับหมายถึง3รายชื่อที่ถูกเสนอเข้ามาได้แก่ 1. โดมินิก คาเวิร์ตเลวิน 2. เจมี่วาร์ดี้และ 3. คาเวอร์วิลสัน ทั้ง 3 คนนี้นะครับมีคุณสมบัติที่คล้ายกันในหลายมิติอีกทั้งพวกเขานะครับยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกสูงมีประวัติการยิงประตูในลีกสูงสุดและอยู่ในช่วงอาชีพที่ใกล้จะหมดสัญญาหรือพร้อมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจุดร่วมเหล่านี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกฉุกเฉินของแมนยูสำหรับสโมสรที่อาจไม่สามารถหานักเตะตามเป้าหมายมาเสริมทัพได้ตลาดซัมเมอร์ แม้จะไม่ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อผู้เล่นของแฟนแมนยูที่เคยฝันเอาไว้นะครับแต่ในมุมมองเชิงกลยุทธ์นั้นการเซ็นสัญญานักเตะเหล่านี้ถือเป็นทางออกที่ชาญฉลาดหากสโมสรต้องการ backup นะครับในระยะสั้นโดยไม่ต้องลงทุนก้อนโตแล้วก็ทั้งนี้นะครับสโมสรเนี่ยยังไม่เร่งรีบดำเนินการใดๆเกี่ยวกับดีลนักเตะเหล่านี้โดยพวกเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะเปิดไฟเขียวก็ต่อเมื่อมันใกล้จะปิดตลาดนักเตะแล้วนะครับถึงจะไปใช้ตัวเลือกฉุกเฉินเหล่านี้เพราะว่านะครับมันก็ยังมีโอกาสในการที่จะปิดดีลเป้าหมายหลักของพวกเขาได้อยู่ อย่างไรก็ตามนะครับการที่แมนยูใช้ทักษะนี้นะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้เนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์บางอย่างนะครับที่ต้องจำเป็นใช้แบบนั้นไปก่อนและอาจจะต้องรอในช่วงตลาดหน้าหนาวเหมือนที่พวกเขาทำกับ eriktenhak ก็ได้นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยในช่วงซัมเมอร์นะครับไม่สามารถเซ็นใครเข้ามาได้ใช่ไหมช่วงนั้นมันเซ็นได้ประมาณสักคน2คนนี่แหละ แล้วก็ไปรออีกทีเนี่ยในช่วงหน้าหนาวนะครับในกรณียืมตัวแล้วก็อาจจะเป็นในกรณีของปิดดิวนะครับในส่วนนี้เนาะกล่าวโดยสรุปแล้วครับก็คือว่านักเตะทั้ง3คนที่ประกาศรายชื่อออกมานี้เนี่ยเป็นแผน B แผน C ของแมนยูในกรณีที่ตลาดนักเตะไม่เป็นใจนะครับแล้วก็เป็นแผนเอาไว้กันราคาสโมสรที่โก่งราคาของแมนยูเหมือนที่พวกเขาทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ 3 คนนี้เนาะเป็นนักเตะรุ่นเก่าเลยนะครับอายุ30เกิน30 ปีทุกคนนะ แต่ก็ถ้าเกิดจะเอามาใช่ไหมมันก็ขัดต่อกลยุทธ์หรือนโยบายของ Ineos ที่เขาจะสร้างทีมจากผู้เล่นอายุน้อยนะในส่วนนี้เนาะก็ต้องคิดดีนะครับว่าจะเอาหรือไม่เอาเนาะในส่วนนี้อันนี้ก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนรับทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Record นะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรเซลติกนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งสกอตแลนด์ได้รับการแจ้งจากแมนยูไนเต็ดว่าพวกเขายินดีจะปล่อยตัวไทเลอร์มาลาเซียแบ็กซ้ายชารัตออกจากทีมหากได้รับข้อเสนออยู่ที่3ล้านปอนด์หรือประมาณ135ล้านบาทไทยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้ระบุเพิ่มเติมว่าไทเลอร์มาลาเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แจ้งความประสงค์ต่อสโมสรอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายออกจากถิ่น oldtrafford ในช่วงซัมเมอร์หลังจากไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้และต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าที่เล่นงานอย่างต่อเนื่องรวมถึงสถานการณ์ที่ทีมยังต้องเดินหน้าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือผู้เล่นครั้งใหม่ภายใต้การทำทีมของโรเบน อโมริมอีกด้วย แม้ค่าตัวจะดูต่ำนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่แมนยูคว้าตัวเข้ามาจากเฟเนยูดในปี 2022 ด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์แต่สาเหตุสำคัญนะครับก็จากการที่สโมสรเนี่ยต้องลดภาระค่าเหนื่อยและเปิดพื้นที่ในทีมให้กับผู้เล่นรายใหม่รวมถึงข้อเท็จจริงที่ว่ามาเลเซียเนี่ยเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและขาดความฟิตลงสนามตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ฝั่งเซลติกเองนะครับก็กำลังมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่โดยบอกว่าดีลนี้เนี่ยถือเป็นดีลที่คุ้มค่าและน่าสนใจอย่างมากเพราะค่าตัวเนี่ยไม่สูงและพวกเขาเชื่อว่าหากไทเลอร์มาเลเซียนะครับเรียกฟอร์มเก่งตัวเองกลับมาได้เขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ทันทีเนื่องจากมีประสบการณ์ทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทางเซลติกนั้นก็ยังหวังว่าวันใดวันหนึ่งที่มาเลเซียกลับมามีฟอร์มที่ดีพวกเขาอาจจะได้กำไรจากการขายมาเลเซียก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเวลนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าอังเคลอาโรประธานสโมสรเรอัลเบติสนะครับได้กล่าวถึงปัญหาสำคัญในการเจรจาดิวถาวรกับแมนยูสำหรับกรณีของแอนโทนีโดยเขาระบุว่าค่าเหนื่อยของแอนโทนีที่สูงถึง 105,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย มันเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างมากต่อความคืบหน้าของดิวเนื่องจากเบติสไม่สามารถแบกรับภาระค่าเหนื่อยมหาศาลเช่นนี้ได้ แอนโทนีนะครับย้ายมาเล่นกับเบติสเนี่ยด้วยสัญญายืมตัวและทำผลงานได้อย่างน่าพอใจโดยยิงไป 9 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนามแค่ 26 นัดแต่ดีลดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงสัญญายืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดและตอนนี้ฝั่งเบติสนั้นก็อยากจะเก็บเขาไว้ถาวรแต่ติดปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งถือว่าสูงเกินมาตรฐานของสโมสรที่ตั้งเอาไว้ซึ่งดูเหมือนว่าหากแอนโทนีอยากจะย้ายไปเรอัลเบติสจริงๆเนี่ยเขาเองนะครับก็ต้องจำเป็นลดค่าเหนื่อยของเขาลงและทั้ง 3 ส่วนนะครับอย่างเช่นเรอัลเบติสแมนยูแล้วก็เอเย่นส่วนตัวของนักเตะหรือแม้กระทั่งของนักเตะเนี่ยต้องไปเปิดโต๊ะเจรจาในการคุยกันนะครับว่าจะหาทางออกกันอย่างไรในส่วนนี้เพราะว่าทางฝั่งแมนยูนั้นก็ยื่นคำขาดได้เลยว่าอยากจะขายขาดเท่านั้นในกรณีของแอนโทนีเพื่อที่จะเอาเงินไปปิดเพื่อที่จะเอาไปปิดดีลต่างๆที่ตอนนี้กำลังรออยู่ในลำดับถัดไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูนะครับถอนตัวจากการเจรจาจาก Amazon Prime เกี่ยวกับการผลิตสารคดี All or Nothing หลังจากประเมินว่าการถ่ายทำอาจจะส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมของทีมโดยเฉพาะในยุคใหม่ภายใต้การนำทีมของโรเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมแม้ว่าข้อเสนอจาก Amazon นะครับจะมีมูลค่าสูงกว่า 10 ล้านปอนด์และอาจช่วยบรรเทาปัญหาการเงินของสโมสรที่มีหนี้สินสะสม 700 ล้านปอนด์แต่อโมริมเนี่ยกลับแสดงความกังวลว่าการถ่ายทำแบบเจาะลึกอาจจะรบกวนการทำงานของทีมโดยเฉพาะเมื่อต้องฟื้นฟูฟอร์มหลังจบอันดับ 15 ในพรีเมียร์ลีกและพลาดแชมป์ยูโรป้าในนัดชิงชนะเลิศกับสเปอร์ฝ่ายบริหารสโมสรอย่างอินออสนะครับแล้วก็โอมาเบเรรา CEO คนใหม่เนี่ยเคยสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่าจะมีรายได้แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับคำแนะนำของกุนซือชาวโปรตุเกสและก็ตัดสินใจยกเลิกการเจรจา ขณะนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยยังเผชิญกับปัญหาเรื่องสปอนเซอร์หลังสิ้นสุดสัญญากับทีซอสนะครับสปอนเซอร์ชุดซ้อมของแมนยูและก็ยังไม่มีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ชุดฝึกซ้อมรายใหม่เข้ามาทดแทนแต่มีข่าวดีอยู่นะครับก็คือว่า Apollo Tyres เนี่ยได้ตัดสินใจขยายสัญญาสปอนเซอร์ออกไปอีก 3 ปีกับแมนยูการตัดสินใจครั้งนี้นะครับสะท้อนแนวทางการทำทีมของโรเบร์ต อโมริมที่ต้องการสร้างความมั่นใจและก็โฟกัสที่ผลงานในสนามเป็นหลักโดยเฉพาะเมื่อทีมจะไม่ได้เล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ต้องใช้เวลาปรับปรุงทีมอย่างเต็มที่ซึ่งตอนนี้นะครับโรเบน อโมริมก็เหมือนจะตัดทุกอย่างที่จะเข้ามารบกวนการซ้อมแล้วก็สมาธิของเตะรวมถึงสตาฟโค้ชต่างๆอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจลูก้า ดิมาซิโอสื่อดังแห่งอิตาลีนะครับที่เรามาเปิดเผยว่าสโมสรโรม่านะครับกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอยืมตัวฮอยลุนกองหน้าวัย 21 ปีของแมนยูในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนื่องจากค่าตัวถาวรอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์นั้นสูงเกินไปสำหรับงบประมาณของโรม่านะครับพวกเขาเนี่ยทำเพียงได้แค่ยืมตัวกับสอดไส้เงื่อนไขในการซื้อขาดคือต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าฮอยลุนตอนนี้เนี่ยมันมีอินเตอร์มิลานนะครับมาให้ความสนใจและก็ได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวมาแล้วแต่แมนยูนั้นเหมือนจะปฏิเสธข้อเสนอนี้เพราะยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาหรือเปล่าและอีกอย่างเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมายืนยันเองกับตัวนะครับเมื่อวานนะที่เขาบอกว่าฮอยลุนเนี่ยได้แจ้งความประสงค์ต่อบอร์ดบริหารแมนยูนะครับว่าเขาอยากอยู่กับสโมสรแมนยูต่อเพื่อต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในยุคของอโมริมแต่ถ้าสโมสรเนี่ย
บอกกับเขานะครับว่าเตรียมตัวย้ายทีมนะย้ายทีมได้เลยเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปจากทีมทันทีโดยจะไปแบบการขายขาดนะครับไม่เป็นการยืมตัวอะไรทั้งนั้นเนื่องจากว่าฮอยลุนเนี่ยเขาก็เคารพการตัดสินใจของ ผู้ใหญ่นะครับของสโมสรรวมถึงอโมริมด้วยถ้าเกิดต้องการให้เขาอยู่เขาก็จะอยู่ถ้าต้องการให้เขาไปเขาก็จะไปอะไรประมาณนี้นะมันก็คงจะทรงๆนี้แหละฮอยลุนนะครับไม่รู้ว่าแกจะได้อยู่หรือจะได้ไปแต่ความคิดส่วนตัวผมคิดว่าบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยอาจจะต้องแจ้งกับอโมริมว่าจำเป็นนะต้องใช้งานฮอยลุนออกไปนะครับในซีซั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะพวกเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะปิดดีลกองหน้าเข้ามาได้หรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะค่าตัวของกองหน้าระดับโลกแต่ละคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสูงเหลือเกินและอีกอย่างเป็นสโมสรแมนยูด้วยนะครับมันเลยทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยโก่งราคาแล้วราคาเล่าอยู่นะครับตอนนี้เนาะมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น่าเบื่อ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่มารายงานว่าอโมริมนะครับได้แจ้งกับ 5 นักเตะที่กำลังอยู่ในกระบวนการการย้ายออกจากสโมสรให้อยู่ห่างจากศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันเพื่อป้องกันการรบกวนสภาพแวดล้อมของทีมชุดใหญ่ในช่วงเริ่มต้นซีซั่นซึ่งรายชื่อที่ถูกอโมริมบอกนะครับว่าอย่ามาใกล้แคริงตันเลยเนี่ยก็จะมี 1 มาคา rashford 2 อเดโด garnacho 3 จาดอน sancho 4 แอนโทนีและ 5 ไทเรวาเซีย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันก็มีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังการตัดสินใจของอโมริมนะครับซึ่งว่ากันว่าเนี่ยอโมริมนั้นต้องการสร้างบรรยากาศใหม่ในทีมโดยเน้นผู้เล่นที่อยู่ในแผนระยะยาวและก็ป้องกันปัญหาในห้องแต่งตัวจากผู้เล่นที่ไม่มีความสุขหรือไม่มีส่วนร่วม และก็ยังเร่งกระบวนการการย้ายออกเพื่อลดค่าใช้จ่ายและปรับสมดุลสัดส่วนของทีมใหม่หมดซึ่งดูเหมือนว่าการที่อโมริมได้กัน 5 คนนี้เอาไว้นะครับก็เพราะเขาไม่อยากให้ 5 คนนี้เนี่ยเข้ามาในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยเม้าท์มอยกันนินทากันเว้าพื้นกันแล้วก็อาจจะส่งผลแล้วก็ เขาเรียกว่า นักเตะเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนทัศนคติไปเป็นเชิงลบกับอโมริมไปเลยนะครับเขาไม่อยากให้มายุ่งเลยนะในส่วนนี้เราก็ต้องรอนะครับว่า 5 คนนี้เนี่ยใครจะได้ไปก่อนเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ามาเลเซียนั้นไปก่อนแน่นอนเพราะว่าค่าตัวแค่3ล้านปอนด์เอง ส่วนคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นจาดอน sancho รองลงมานะครับก็อาจจะเป็นแอนโทนี garnacho rashford ตามลำดับนะครับในส่วนนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าขาย 5 คนนี้ออกจากทีมได้แล้วเนี่ยมันก็จะปรับเพดานค่าเหนื่อยได้เยอะเลยอีกทั้งนะครับยังได้เม็ดเงินสักนิดนึงนะครับเอามาหมุนภายในสโมสรเพื่อเสริมกองหน้ากองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูตามลำดับถัดไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ